เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics ทู อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับ แอบไปซุ่มเล่นมานะครับ เป็น ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ สองร้อยห้า นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นเวล ห้าสิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็รังอยู่ที่ประมาณ แปดแสน นะครับ ก็ดีกว่าตัวเดิมมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกม mobile ราคาถูกนะครับ ใครอยากเติมเกมราคาถูกก็แนะนำไปที่ร้าน Stella Gold Plus เลยนะครับ ใครอยากจะเติมเกม Ragnarok Tactics ทู นะครับ ทางร้านเรามีให้บริการนะครับ ก็เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครอยากเติมเกมต้องร้าน Stella Gold Plus นะครับ เปิดบริการ เก้าโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ใครอยากใช้บริการก็ติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ไอ ดี ของผมตอนนี้นะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวละคร เอ็ม วี พี ตัวแรกของผมนะครับของ ไอ ดี นี้นะครับ ก็เป็นน้องเต่าของเรานั่นเองนะครับ ก็เลเวล สองร้อย นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็มีชุด สีแดงนะครับ ก็คืออาวุธเซตสองเซตนะครับ ก็จะบวก status สองชิ้นนะครับ เป็น เอ ที เค บวก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเก้านะครับ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ M เอ็ม เอ ที เค และ เอ ที เค นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแล้วก็รองเท้านะครับ จะอยู่ที่ อ่า เอ ที เค ก็ลดลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ก็เป็น สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตี แล้วก็อาวุธ อี เอ็กซ์ ของเขานะครับ ของผมก็บวก เอ็ม เอ ที เค อีก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า Magic Reduction นะครับ ก็ บวกอีก ห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอาวุธที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นระดับ mini boss ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็บวกที่ สิบหก แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะบวกก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ผมยังไม่ได้บวกนะครับ ก็อาจจะเก็บไว้ให้ตัวอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวละครต่อไปกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ออกก็อยู่ที่ mini boss เหมือนกันนะครับ ก็ของก็ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะเก็บมาบวกให้กับออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีของประมาณนี้ว่าจะทำของบวกให้ออกอยู่ แต่ว่า เขาเรียกว่าทรัพยากรยังน้อยอยู่นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับสำหรับออก นะครับอ่ะดูตัวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับพิโอนี่ นะครับพิโอนี่ก็ ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังใส่เซตมั่วไปก่อน เพราะว่าเราเน้น status option เสริมตรงนี้เอานะครับ ถึงว่าอุปกรณ์นะครับจะไม่ใช่ธาตุน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอา skill ของตรงนี้ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยมันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นชิ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นสาย support เนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สองชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเพิ่ม เอ ที เค นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พี โอ นี่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้จะอยู่ที่เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นของแดงจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ผมใส่ของแดงไม่ตรงไม่ตรงรุ่นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เอาตรงเอา status ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ Angeling ของผมนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะ ก็ตัวโหดจะไปอยู่ใน Angeling มากกว่านะครับ อันนี้ก็เอาไว้ พี วี พี เฉยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะปั้นตัวนี้นะครับ ให้มันขึ้นเป็น mini boss เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้นะครับ ผมมีหินอยู่นะครับ หินการันตีนะครับ Magic Stone อยู่ สอง ชิ้นนะครับ ก็ว่าจะอาจจะใช้ดีไหมนะครับ หรือว่าอาจจะทำ Angeling ดีไหมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ใครมีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีเทคนิคดีๆนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างได้เลยนะครับ ช่วยๆกันนะฮะ ผมก็อยู่ที่ประมาณด่านที่ สามสิบเอ็ดขีดยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ผ่านด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันยาก เพราะว่าตัวหลักผมเนี่ยเล่นเป็นโล่ใช่ไหมฮะ เล่นเป็นพาลาดินนะครับ มันค่อนข้างจะบางมากๆนะ เมื่อเทียบกับพวกนี้แล้ว ตัวนี้ผมโดนเฉาะเกือบตายนะครับ เนี่ยเห็นปะตายแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตายแล้วนะ โดนสองตัวนี้จิ้มก็ตายแล้วนะครับ ก็คือไม่มีตัวละครที่อึดมากพอจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องใช้เอ่อในส่วนของฮีทนะครับ มา buff ให้ แล้วก็เปลี่ยนตัวข้างหลัง แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ยังไม่มีเวลาก็วันนี้มารีวิว ไอ ดี ให้ดูก่อนนะครับ เป็น ไอ ดี ใหม่ที่ผมเล่นมานะครับ ก็มีแค่เต่าเป็น เอ็ม วี พี ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่ผ่านด่านอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ต้องจัดทีมให้ถูกนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะมี เอ็ม วี พี กี่ตัวนะครับ หรือมีตัวเดียวแบบผมก็ต้องจัดทีมให้ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยนะครับ ว่าผมผ่านอะไรแล้วบ้างนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ dungeon จำกัดเวลานะครับ ตรงนี้ก็ผมผ่านไปแล้วนะครับ รับเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบเจ็ด ชิ้นกับกล่องทองอีก เก้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Arena ก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในอันดับหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่จะมาเล่นกับผมนะครับ ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ สองร้อยห้า นะครับ แล้วก็พายอนอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Griffin Tower นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ด่านน้ำจะอยู่เยอะหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีตัวละครตัวน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ อ่าธาตุดินนะครับ ก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็เลยอยู่คาอยู่ที่ชั้น สามสิบสี่ นะครับ นอกนั้นก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าตัวละครไม่มีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครแนวแนวนี้ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็ตอนนี้กิจกรรมเจ็ดวันมันยังไม่หมดเลยนะทุกคนเห็นปะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้วันที่ห้าได้ตรงนี้อีกวันที่หกได้เอ่อเป็นเหรียญพายอนใช่ไหมวันที่เจ็ดก็ได้เป็นเหรียญทองอีกนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้วในส่วนของกิจกรรมนะครับมันจะมีกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์เริ่มต้นนะครับก็ยังไม่หมดเช่นกันนะครับตรงนี้ อ่ามันจะมีอ่านะครับวิ่งระยะสั้นและวิ่งระยะไกลก็ยังไม่หมดนะครับตอนนี้ก็เติมไปแล้วนะครับเก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับก็ว่าจะอาจจะแปดเก้าเก้าไหมหรือว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าได้สองอันนี้ก็คือดีเลยนะครับเพราะว่าผมจะทำให้เอ่อพีชแสงของผมเนี่ยมันสามารถขึ้น mini boss ได้เลยนะครับถ้าผมได้สองอันนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับก็อาจจะ พุ่งไปถึงตรงนี้ได้นะครับอาจจะพุ่งไปถึงตรงนี้ได้นะครับก็ยังไม่ได้เติมอะไรเยอะนะสำหรับ ไอ ดี นี้ค่อนข้างจะโชคดีมากกว่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อเหรียญทองก็มีอยู่ที่หมื่นกว่านะครับก็กำลังเก็บเก็บหอมรอมริบไว้อยู่ตอนนี้ก็ปั้น ให้กับตัวละครอื่นไปค่อนข้างจะเยอะนะครับให้กับแองเจลิงว่าจะทำแองเจลิงให้เป็น mini boss ก่อนนะครับเพราะว่าเขาช่วยในการผ่านหอได้เยอะมากๆนะสำหรับพีชแสงนี่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาช่วยในส่วนของการ พี วี พี และลงดันก็ได้เหมือนกันถ้าเขา อี โว นะครับถ้าพีชแสง อี โว ขึ้นไปนะครับเขาก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดผมได้อีกสองอันเนี่ยผมก็จะทำเป็น mini boss ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่เล่นพีชแสงก็รีวิวกันมาด้วยนะครับว่าเขาใช้ดีหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลักเนี่ยเราก็สลับเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโล่หรือว่าจะเป็นอะไรก็สลับสลับไปสลับมาได้นะครับก็ใส่ของประมาณนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้อึดอะไรมากมายเพราะว่าเขายังใช้ของแดงใช่ไหมครับ มันเลยไม่ค่อยอึดเท่าไหร่แล้วก็การ์ดก็ ใส่ไปนะครับนี่ลดลง ก็ประมาณนี้แหละส่วนการ์ดมันก็ตอนนี้เรามีอะไรเราก็ใส่ไปก่อนครับเรามีอะไรเราก็ใส่ไปก่อน ส่วนพวกแบบตัวละครอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆทยอยอัพไปนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครไม่สามารถที่จะผ่านด่านได้ก็ลองเอาตัวนะครับไป reborn ดูนะครับ reborn ได้เลยนะครับเราก็กะจังหวะดีๆดูดีๆนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเอาเต่าขึ้นก่อนแอดไม่ได้เล่นแล้วนะครับแอดไม่ได้อีก ไอ ดี นึงไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็แอดตัวนั้นก็ขึ้นเป็น mini boss ตัวหนึ่ง นะครับก็ผ่านด่านค่อนข้างง่ายนะครับถ้ามีสตอมมี่ดูดนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็น mini boss ตัวแรกแล้วก็ ตัวนี้เร็วๆนี้อาจจะเป็นเอ่อเอ่อไม่ใช่ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ครับก็จะเป็น เอ็ม วี พี ตัวแรกนะครับแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะเป็นตัวนี้นะครับขึ้นเป็น mini boss นะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญนะสำหรับผมผมว่ามันสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเล่นตัวหลักอ่ะเป็นโล่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นพีทให้เรานะครับเป็นตัวฮิลให้เราหรือก็อาจจะดูก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครมีคอมเมนต์หรือมีเทคนิคดีๆให้ผม ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะจ๊ะร้านชื่อว่า Stella Gold Plus รับเติมเกมราคาถูกนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ